ใหญ่มากเลยค่ะ อยู่เนี่ยจะได้อายุยืนยาวนานนะ ไม่ไป ตรงนี้ไม่มีใครมาจับหรอกที่อื่นไม่แน่นะ ไม่ไป บอกแล้วให้อยู่ไป ก็ห้ามไปที่อื่น
ไปที่อื่นก็ไม่ ก็ไม่รอดเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ มาแล้วนะ เวลาพี่โยนเป็นผู้เลยไปเลี้ยงมาครั้งแรก
ปลาถวายเขาบอกว่ามันเหม็นคาวมากเลยใช่ไหม
ไปที่นู่นดิ
เยอะมาก
แม่น้ำยายโยไม่เอา
เรื่องนี้
ใหญ่มาก
กรวดน้ำนะ เราเอาคุณหมอที่กดให้อาหารปลาไหม ขอถังหน่อยขอถังคุณคุณขอถังหน่อยขออาหารให้คุณหมอ ให้อาหารปลา ปลาปลาที่เห็นนี่เป็นปลาสวายนะ เราปล่อยเราเราปล่อยเมื่อห้าปีที่แล้ว เดิมทีเดียวไม่มี ปลา เนี่ย ปลาเหล่านี้ก็คือเป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ เราก็จะไม่กล้าจับมากินที่เราเลี้ยงทุกวันสงสารมัน เมื่อก่อนเราจับไปกินเพราะปลาอะไรปลาวัด พอเรามาเลี้ยงแล้วกลายเป็นปลาเราเป็นเจ้าของปลาแล้ว จากการที่จับปลาไปกินก็เป็นก็มาให้อาหารปลาแทน เราก็มีเมตตามากขึ้นสงสารสัตว์เหล่านี้ มีอาหารที่เราเหลือเราก็นำมาให้ บางท่านก็ไปซื้ออาหารมาซื้อขนมปังมาเลี้ยง ตั้งใจกรวดน้ำนะตั้งเราทำบุญแล้ว